สายธารน้ำพระทัยล้นไหลหลั่ง ย่างพระบาททุกครั้งไปทุกที่ พระเมตตาการุณหนุนชีวี ที่ท้อถอยได้มีพลังใจ ศิลปาชีพไทยได้สืบสาน มอบโอกาสคนสร้างงานประทานให้ พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นไกล ฉลองชัยเฉลิมฝันพระพันปี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์โกสินทร์ พัฒนมณี รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตตรัง พร้อมด้วยผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง